ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นการเจอกับผมคนนี้มากๆเลย วันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมจะมาแจกโค้ดประจำวันที่ 3 นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะยังไงผมขอแค่คนละ1ไลค์นะครับฝากกดนะครับผมเพื่อเป็นการเจอกับผมในการเอาโค้ดมาแจกทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอ 1,000 ไลค์เนี่ยจะดีมากๆเลยเนาะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะสุ่มสกินของนาคอสเอ้ยไม่ใช่นาคอสสิแวน DimensionBreaker นะทุกคนนะผมก็รีวิวแล้วก็สรุปกิจกรรมไว้แล้วนะครับสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะโค้ดวันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับโค้ดที่3นะครับครึ่งทางแล้วนะทุกคนนะสำหรับการแจกโค้ดสกินของ Thane นั่นเองนะครับผมนะก็ยังมีเพื่อนๆน้องๆถามกันมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับว่าใส่ตอนนี้ยังทันไหมนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าอยากจะได้สกิน Thane อยู่ยังมีความหวังอยู่ ผมคิดว่าใส่ไปก็ไม่เสียหายนะทุกคนนะถ้าเกิดเราได้2เหรียญขึ้นมาหรืออะไรแบบเนี้ยหรือว่ามันมีระบบเกมที่แบบอาจจะแจกเหรียญเพิ่มเติมเนี่ยทำให้เราก็อาจจะได้สกิน Thane ไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยเนี่ยยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะครับผมนะใครที่จะเพิ่งมาใส่วันนี้เป็นวันแรก หรือว่าใครที่เพิ่งจะพลาดไปแค่วันเดียวเนี่ยใส่ไว้ก่อนนะทุกคนนะใส่ให้ได้มากที่สุด ก็จะมีโอกาสได้มากที่สุดนั่นเองนะครับโอเคเหมือนเดิมครับผมนะวิธีการหน้าใส่โค้ดนะครับผมนะแล้วก็มีคนบอกว่าเอ้ยผมใส่ไม่ได้ทำไม คือให้ทุกคนนะครับกดมาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็หน้าแรกโค้ดอลิสนั่นเองนะครับตรวจสอบโค้ดให้ดีก่อนนะทุกคนเราค่อยใส่นะครับเพราะถ้าเกิดมันโดนปิดไปเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดโค้ดได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะหรือว่าใครที่โดนปิดไปแล้วนะทุกคนนะก็รอสักนิดนึงแล้วกันนะครับรอที่ให้ระบบเกมบอกว่าเอ้ยอีกวันอีกนาทีนี้ค่อยมาใส่เนี่ยเราค่อยดูโค้ดให้ถูกต้องแล้วเราค่อยมาใส่นะครับผมนะจะได้ไม่พลาดกันเนาะโอเคครับผมนะโค้ดก็เป็นตามนี้เลยนะครับ THANE12JUQU2P นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็กดแลกโค้ดไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมรับไอเทมสำเร็จแล้วนะครับผมโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ 3 แล้วนะครับครึ่งทางเนาะยังเหลือวันพรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาแจกกันอีกเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอกำลังใจในการกดไลค์ ต่อๆไปด้วยนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคนี่ทุกคนก็เป็นเหมือนเดิมครับผมกล่องเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่แบบนี้นะครับกล่อง Thane Moment of World นั่นเองนะครับ กดรับไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับแล้วก็กล่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะมันมีโอกาสที่ได้ 2 เหรียญหรือบางทีเราดวงดีอาจจะได้สกินถาวรเลยนะครับซึ่งก็มีคนได้เหมือนกัน แล้วก็มีคนได้ 2 เหรียญเหมือนกันนั่นเองนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งไปยอมแพ้ครับผมใครที่พลาดไปแล้วเรามาใส่ก่อนนะครับแต่อันนี้นะครับผมก็ได้เป็นโทเค็น1อันนั่นเองนะครับผมนะโอเค
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
แล้วก็วิธีการดูโทเค็นก็เหมือนเดิมครับ กดมาที่ตรงนี้เนาะอันที่ 2 แล้วก็กดเทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ 3 และก็คือผมใส่โค้ดทุกวันจะได้เป็น 3 คนนะครับ แล้วก็มีคนถามกันอีกนะครับว่าโค้ดเนี่ยมันมีต้อง8โทเค็นแล้วเราจะหาอันไหนอีก2โทเค็นในวันที่ 19 และ 20 เนี่ยจะแจกขั้นต่ำ2โทเค็นเลยนะทุกคนนะก็ยังไงใครใส่ครบทุกวันได้สกินการันตีสกินฟรีสกิน Thane ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผมนะแค่ทุกคนไม่พลาดก็ได้รับสกินฟรีไปเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้ส่วนสกิน Thane ตัวนี้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากๆนั่นเองนะครับผมก็ได้มาแล้วเพราะว่าผมสุ่มไปก่อน เป็นสกินระดับ limited ทองนะทุกคนแล้วก็โล่นะครับผมนะจะเป็นโล่ของ APL ประจำการแข่งขัน 2025 นี้เลยนะครับสกินนี้มีเอฟเฟกต์นะครับผม main Thane บอกเลยว่าห้ามพลาดสกินเอฟเฟกต์ที่จะมาแจกฟรีๆสายแท้งเนี่ยน้อยมากนะครับมาครั้งหน้ายังไงทุกคนก็จะต้องซื้ออยู่ดีนะครับเก็บฟรีรอบนี้ดีกว่านั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตโค้ดประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปแจกโค้ดในวันพรุ่งนี้นะครับใครที่ไม่อยากจะพลาดนะครับผมก็กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับย้ำกันอีกหนึ่งรอบขอแค่ 1,000 ไลค์นะครับจะมีคลิปถัดๆไปแจกโค้ดถัดๆไปเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.